Are we gonna play now?
เพื่อนถ้า มาเติมเกมแบบนี้ของทะเลอีสปอร์ตนะผมน่าจะ
Ready for the show?
เสียผู้เล่นไปเลยหรือ
I'm about to take down, you already know.
เปล่าแล้วเพื่อนที่ขึ้นรถ แบบนี้ไม่รอด เรียบร้อยน็อกดาวน์
The fuck out of my face now, yeah, you gotta go.
ไปฝั่งนี้ไปน็อกดาวน์ ไม่ทางพีซี่ครับ โอ้โหข้างหน้า
Man, I'm on the chase now, leave me on my own.
เฮ้ยคิว ฟรีว่ะจิ๋วตรงนี้
I got a chance to break now, here I fucking go.
ออกมา M4 คูณ3 ระยะดีเฮ้ยแล้ว จอดพอดีแบบนี้
Take control of fate now, I control my flow.
ลาก่อนสั้น ที่ไหนครับ
And I know that I'll be great, how, putting on a show.
ซีลง มานะครับผมทางเดอะเอเวอร์ นั่นเองนะครับ
I know that I'ma stay loud, drowning out the no's.
แล้วสเปก ดไปเหมือนกัน ตรงนี้เฮ้ยข้างหน้ายังไงดีเลยเรียบร้อยเซเลอร์น็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งครับแบบนี้อยู่ในสงบของ
The haters always thinking that they could fucking break me.
ทางเฮมโลก้าแล้ว
They're better
เฮ้ยยิงเลยหรือเปล่าลาเปซัสเฮ้ยโดนเฮดจอดไปหนึ่งเมตรแล้วเรียบร้อยนี่เลยครับหัวเน้นๆลาเปซัสน็อกดาวน์ลงไปก่อนแล้วอีกฝั่งหนึ่ง HS อ่ะไปกันต่อฮะข้างหน้ามีทางเดอะบัสเกมมิ่งอยู่นะผมแล้วฝั่งนี้มาเหมือนกันนะยูจีนครับ
น่าจะชุดบีมาได้แล้ววิ่งโล่งๆกำแพงไม่มีแล้ว2 เม็ดเรียบร้อยครับเป็นภูมินครับไปเปิดน็อกทางโต๊ะ999แล้วเก็บเอาคิวมาได้
ตั้งคอร์อยู่ด้วยนะตรงนี้แล้วเฮ้ยเนี่ยแล้วผมโผล่มาแนมทีโดนเกิดสเปนไปก่อนแล้วเลวิดน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งเหมือนกันมาครับ โอ้ยังไม่จบเป็นแม็กเอสครับผมไปเก็บทางไซเดอร์สเกมไม่ต้องเก็บวินแซมนี้ไปน็อกดาวน์มาได้ผมทางเกมโลกาและเออารีนาจบไปก่อนเป็นอันดับที่2ไปแล้วฝั่งนี้ก็ไล่สู้เหมือนกันเลยออกมาปาดไปเทียเรียบร้อยผมไปเก็บทางเดฟเทเบิลครับจบเป็นอันดับที่11ไปสำหรับ
เข้าให้ฮะโอ้โหเปิดน็อกไป
แบบนี้จะเป็นผลดีกับทางเดอะทอนไฟนะผมยายฮะเรียบร้อยครับบัฟแฟดลงมาครับ แล้วลงมาเรียบร้อยลูดไปลูกซองเม็ดเดียวเอาอยู่เอางี้
แล้วเตะโอ้โห นี่แล้วตรงนี้บอสเซจะเอาสุดตรงนี้วีลิฟจะเอาสุดเหมือนกันแต่ตรงนี้แกรเนตเอาของเพื่อนไปเปิดน็อกเพื่อนซะอย่างนั้นแล้วตรงนี้โอ้โหเป็นรอบนี้เป็นไฟของทางเอฟโอ้โหรับสองทางด้วยนะตรงนี้ลาเมซัสครับก็ต้องระวังครับเซนอลลี่อยู่แปะๆตรงนี้เช่นเดียวกันแล้วตรงนี้เห็นมาเซนอลลี่แล้วเปิดตำแหน่งลาเมซัสเปิดน็อกทางเซนอลลี่อย่างนี้ดิเอสเวนเบิลจะกดมาต่อหรือเปล่า เกาะใหญ่นะในแผนที่มิลามาครับแล้วตรงนี้ขับผ่านมาเลยโอ้โห อาริแคนอะคาเดมี่เสียกับไลน์มูฟวันในเกมนี้ไป โอ้โห แล้วเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ
กดอยู่แล้วสเปรย์กดไปแบบนี้เฮ้ยแล้วโดนหนักนะหน้าเลือดไหนประมาณ 60-70 แล้วลงมาขอไปเรียบร้อยน็อกดาวน์แล้วที่เหมือนกันสำหรับเกมโลก9ครับ
ต้องรีบเปลี่ยนหรือเปล่าครับตอนนี้เลยอีกแล้วโอ้โหเข้าไปในตัวบ้านเจอเซซี่เปิดน็อกไปเลยครับแล้วจะออกมาเทรดเอาคิวแต่ได้มาโอ้โหเอาฮะเอเนลีขึ้นมาได้ครับตรงนี้สวนมาได้เหมือนกันเข้า headshot กันไปครับบากาลิกเด็กดื้อแล้วตรงนี้มาเจออีกหนึ่งทีมโอ้โหรับหลายทีมอยู่เหมือนกันนะสำหรับสองสมพงษ์อีสปอร์ตครับแล้วตรงนี้ XPLX headshot เข้าให้ครับไปเปิดน็อกทาง0407
ตรงนี้อยู่ที่การตัดสินใจของเขาแล้วโผล่มาโล่ขนาดนี้ตะเปกดไม่น่าพลาดและเรียบร้อยน็อกดาวน์ได้ก่อนแล้วผมเป็นทาง
ว่าจะเปิดทางด้วยกระเนตแทนครับตรงนี้ขอเน้นๆตรงๆไปเลยอีกแล้วโอ้โหลงแหลมพอดีเป๊ะอย่างนี้เก็บออกไปเลยครับนำซีเก็บเลยออกจากเกมเซอร์เซียแบ็กออกที่5
รอรับฟรีๆเลยครับ นี่ฮะมือตอนเช็คก่อนนะมีออปชั่นเหลือๆกันเลย โหแนนซี เกือบโดนแล้วพี่ไอ้ตรงนี้นะฮะแล้วสเปลผมน็อกดาวน์ไม่ไปทางเอามุยแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับแนมซีต้องรีบปั๊มเฟอร์เอดขึ้นมาแล้วเขาเดินเคลียร์แล้วผมตรงนี้แล้วปาดไปได้ครับจาก7เกมที่ผ่านมานะครับผมก็ โอ้โหแล้วขึ้นมานี่แหละฮะตัวละเม็ดแล้วเรียบร้อยแล้วผมนี่ครับพี่ลีบอกสามสุดเลยครับไปคู่ฮะแม่เอาละฮะแล้วสโมกปิดแบบนี้อีกลูกหนึ่งน่าจะเป็นระเบิดเลยครับผมเนื่องจากว่าเขาหนีไม่ได้แน่นอนครับแล้วโดดมาเรียบร้อย FW จบ16อีกแล้วนะครับผมว่าทางที่ดูครับส่วนทางเดฟเพนเบิลฮะถ้าออกปิดแคมป์ได้เอาจับภาพมาตรงนี้กันก่อนดีกว่านะนี่ฮะพูดอยู่เดฟเพนเบิลพูดถึงผู้เล่นโอ้ ไปหนึ่งฮะแล้วน็อกดาวน์อยู่หนึ่งแล้วอ้าวนี่นะโชว์เก้าน็อกดาวน์ไม่ได้เหมือนกันทางพลาดแล้วต้องรีบเดินเข้ามาเอาเลยแบบนี้สเปนเราไปซัดน็อกดาวน์ลงไปอีกหนึ่งเหมือนกันแบบนี้ซิปคนเดียวอาริแคทลำบากทันทีแล้วนี่ฮะตามไปซัดได้หรือเปล่าแล้วนี่ครับผมโอ้โหไปหมดเลยครับผมไอ้สโมองนี้สนเหลือเกินนะบักกะลิกนะฮะไม่มียาปั๊มแล้วด้วยเกมเก้าโดนน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วตรงนี้ยิงฟรีๆหลินแซมนิกไปน็อกดาวน์ได้ทางซันสแนปฮะรวมถึงทางเกมเก้าโดนเกิดเกมไปทาง1210
เอาแล้วโอ้โหแล้วโล่งๆอย่างนี้โอ้โห 0407 เรียบร้อยครับแล้วจะทำไมครับปิดไก่ในเกมนี้ไปได้เลยครับ
นะฮะโดนนะจัสโมเมนต์นะครับแม่แล้วนี่ฮะฝั่งนี้บอกจัสโมเมนต์ไม่ได้เดินออกมาแต่บอสเซนเดินออกมาเลยครับผมนี่ฮะจัสโมเมนต์โดดลงมาไหมยังไงดี แล้วโดดลงมา ก็มีหมวกมีแล้วเข้ามาให้ดีบีเอสหัวใจตรงนี้แล้วลูกสองจัสโมเมนต์เอาอยู่ลูกเดียวแล้วนี่ฮะดับเบิลน็อกไปได้ครับเดือดเพเบิลครับผม
โอ้โหแล้วไม่เสียใครด้วยอ้าวแต่ตรงนี้ โอ้โหจิวครับสเปรย์เพลินไปหน่อยครับเปิดน้องเอลีเสร็จปั๊บโดนเพื่อนครับซัสแนปโดนน้องไปแล้วจิวไปเปิดน้องทางมากลิกเบเกอร์หนึ่งคนแต่จิวเลือดตรงนี้เหลือ4โดนวาซาบิมาเทรดน็อกครับโอ้โห
หาไม่เจอรีสปอนลงแบบนี้ข้างหลังก็ปาดฟรีเลยหรือเปล่าแล้วนอนหมอบเรียบร้อยน็อกดาวน์ได้ก่อนแล้วมีหมวกโอ้ไม่มีปืนโอ้โหขออภัยฮะเมื่อสักครู่
ดูเซฟหนึ่งไปเปิดน้อง1210แต่ตรงนี้ไม่ได้แล้วตรงนี้เกมมาขอสเปรย์เปิดน็อกทาง0407ได้ครับสำหรับยูจีนเอมบ้า
ไอ้ใส่โถมคุณจะทำอย่างนี้กับกองบินไม่ได้นะฮะแล้วเรียบร้อยครับผมน็อกไป3แล้วไม่ใช่นะฮะแล้วเซชั่นเอ็นเกตรงนี้สเปรย์กดไปพี่ไอ้แม่เกือบหายเหมือนกันนะครับผมยังไงคนเนตมีมาอีกคันแล้วมีโดดไม่ทันเสร็จแล้วนี่ครับเซชั่นเอ็นเกน็อกดาวน์ให้กับทางจิมมี่ครับไม่ไหวคนเดียวยังไงมีแนมเดียวมาปะแล้วโดนสวนกลับมาเหมือนกันแล้วเรียบร้อยไปทางแนมซีน็อกมาครับเอาละเกียร์ลีน่ากับทางเดฟเบลตรงนี้ยังไงดีได้คุณมิกโดนยิงฟรีๆนำซีน็อกดาวน์มาได้ก่อนเลยแล้วเรียบร้อยฝั่งในไซเดนน็อกเอเนรีมาได้นำซีเก็บได้ที่นี่ลำบากกว่ามานะเพราะว่ามีทางอาร์เกมเป็นตัวแจมหลังเข้ามาแล้วนี่ยิงฟรีๆไปเรียบร้อยซึมน็อกดาวน์มาได้ทางออสพีโอครับ
เอาเอฟพยายามจะกดกับทางเทียเน่888 แล้วเปิดน็อกได้ด้วยครับสำหรับ X PLX
กันครับดิกติมยังไงดีนะดิกเกอร์เปิดน็อกดาวน์ได้ทางพลานะแล้วสวนกลับไปได้เหมือนกันผมดิกติมเทน็อกดาวน์ได้ทางดิกเกอร์ครับ
โอ้โหอาริแคทก็ไปไม่ได้แล้วมาเจอกับโปมินตรงเจอกับเลบิตตรงนี้ครับขออภัยแล้วเลบิตโอ้โหสเปรย์ตกลงไปหนึ่งคนโดย
คือเสียงคือได้ยินแน่นอนเลยครับผมแต่อย่างว่าโอ้โหแล้วสโมกเยอะซะเหลือเกินตรงนี้ก็หยอดสโมกเสร็จเฮ้ยแล้วเรียบร้อยเลยครับผมตรงนี้โอ้ไปฮะตรงนี้3ทีมสุดท้ายแล้วนะครับแล้วเอียงหน้าตรงนี้ราศีจับสุดแล้วเรียบร้อยมีคนโดนเกิดสเกมไปรวมถึงซีซีล้อขอบวงมาแล้วข้างบนยังไงวัดสุดกันเลยหรือเปล่าเอ็กเซครับ
เรียบร้อย
แกมขวามาแล้วทำเก็บงานก่อนตรงนี้แม่จอร์พีสปอร์ตได้เพิ่มอีก1คิวครับแล้วปั๊มยาทันหรือเปล่าเขาเดินเทรด2เลยตรงนี้กะจะไม่ให้ปั๊มยาหรือว่ารีโหลดกันเลยครับโอ้แล้วพีคมาตายโซนเรียบร้อยครับ
And I will not forgive those who hold me down.